นี่มาทำอะไรครับเจเน็ต
พาลูกมาเที่ยวค่ะ
ที่ไหนฮะ
balcony courtyard ค่ะ
ว้าว นี่มาทำอะไรครับเจเน็ต
พาลูกมาเที่ยวค่ะ
ที่ไหนฮะ
balcony courtyard ค่ะ
ว้าว
เขาบอกว่าเป็นมินิฮาร์เบอร์แลนด์อยู่ข้างในโรงแรมเลยแล้วก็สวนสนุกเยอะมากเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเยอะจริงหรือเปล่า
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรฮะ
กำลังจะเช็คอินแล้วค่ะ
ว้าวว้าว นี่ดูเด็กๆบรรยากาศนะฮะ นี่เรามากันครอบครัวใหญ่ ว้าว บรรยากาศบรรยากาศ
เริ่มด้วย welcome drink ค่ะ อร่อย นี่นะคะ ตารางกิจกรรมเนี่ยแน่นมากนะคะ คาดว่าไม่ได้นอนนะคะกลางนอนกลางวันไม่ต้องนอนแล้วนะคะ ต้องรีบไปเล่นก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะได้กินขนมด้วย นี่มีใบรับขนมฟรีนะคะ นี่เยอะแยะเลย ดีมากเลย แล้วก็ยังมีเหรียญสำหรับกาชาปองด้วยนะจ๊ะ นี่จ้า อืม อ่ะเลยมาอ่ะ นี่ ไปแลกกาชาปองเลยลูก นี่ สุดยอด อันนี้คือได้วันละกี่เหรียญนะพี่เฟิร์ส
สองเหรียญ
ได้วันละสองเหรียญนะคะ ทุกห้องก็จะได้วันละสองเหรียญ ซึ่งแนทมากันสองห้องนอนแล้วแนทก็เลยได้วันละสี่เหรียญเลยเยอะแยะเลย
ว้าว
มันมาอย่าง นี่ก็คืออันนี้คือไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ คือได้ฟรี include เข้าไปในห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ขนมฟรีด้วย ไปเร็วไปขี่เลย เล่นไหมลูก เออเดี๋ยว
เฮ้ย มาวินดูในมาดิ
เฮ้ย อุ้ยเลยว่าอย่างเท่เลย
ว้าว
โอ้ เฮ้ยเลยมา bye bye ก่อนเร็วเลยมา bye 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 bye
อ้าวไปฝั่งนู้นเหรอ
ไหวไหมเนี่ย
สองสามรอบเลยตรงเนี้ย
อ่ะไปอ่ะ
ได้เลย
มาดิ
เอาก่อนเลย
มาเลย
ขอดูก่อน
ไม่ต้องกลัว พอแนทแนทไปไป
สู้
ได้ค่ะ
สองทุ่มถึงร้านยำปูสองทุ่ม
นี่มินิฮาร์เบอร์แลนด์ ไวกิ้ง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ธรรมดาโอ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา โอ้ย เดี๋ยว แม่มาข้างหลังนะลูกมา
ว้าว
เฮ้ยนั้นดูเลยมาดิ เลยมามันเก่ง
เดี๋ยวว่าเสียว
ท้องเลยครับ เสียวท้อง
สนุกมากค่ะ สุดยอดมากค่ะ โอ้หวาดเสียว นี่นะคะเป็นบราวน์ของที่นี่
ชาไทยร้อนโอ้ยนะ
ชาผสมกาแฟ ความไฮเทคของที่นี่คือ เขาให้ฟรีหมดเลย ต้องเป็นเครื่องดื่มฟรีนะคะนี่นะคะ
มีบริการจากโรงแรม ใช่ครับ บริการฟรีจากโรงแรม
ใจดีมาก
แล้วก็มีนี่โซนอ่านการ์ตูน
เออเดี๋ยวเน้นขอให้มีมีเฮ้ยจริง
เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปทานอาหารเช้ากัน ตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะเด็กๆหลังจากนั้นลูกก็จะไปเล่นให้ทั่วโรงแรมเลย เพราะว่าที่โรงแรมนี้นะคะ มีของเล่นเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างวันนี้เนาะจะไปยิงปืนเลเซอร์ด้วยยังไม่ได้เข้าไปยิงเลยวันนี้ ไปเดี๋ยวไปกันเลยเป็นไรเลยมาก
จะมาอันนี้แล้ว
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างไปไปดูอาหารเช้ากัน ไปไปไป ตัวอะไรเลยแม่ตัวอะไร ปลา ปลาตัวใหญ่ไหม เห็นไหมอยากลงไปว่ายไหม ปลากัดตูดเลย <laughs> นี่ปลาน่ารักจังเลย พาเด็กๆมาดูปลา นี่นะคะ ก่อนไปทานอาหารเช้าร้องมากดกาชาปอง ต้องกดกาชาปองทุกเช้านะคะ มาที่นี่ จุดเด่นมันคือกดกาชาปองเลยนะคะ
ไม่มี
อ่ะมาไม่ช่วยมาไม่ช่วย นี่นะคะ กาชาปองเรม่าต้องมากดทุกเช้า วันนี้วันที่สองแล้ว อ่ะ อ่ะ นี่อ่ะดูอยากกดมาก อันนี้เก็บไว้กดพรุ่งนี้
แม่เหมือนแม่หน่อย
อืมอ่ะ มายัง อุ๊ย อะไร ยางลบ อยากได้ไดโนเสาร์ได้อยากลบจ้ะ
เอาให้มาหน่อย
นี่นะคะ แป๊บนึง นี่นะคะ กดไดโนเสาร์มาหลายทีแล้วไม่ได้สักที เอาใหม่อะไรวะพระเยซู
ฮาช
ขอใหู้เรม่า
มา
ได้ไดโนเสาร์
มา ให้สาว
ในนามเยซู
น้ำน้ำไม่ชู
อาเมน
อาเมน
อ่ะ รู้นี้มีบ้าง นี่ อยากได้ไดโนเสาร์เดี๋ยวเรามาดูกันได้ไหม เรม่า คืออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ
ขนม
ขนมไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม น่ากินมาก
เอออาหารเขาอาหาร
เอมีอาจ๋า โอ้โห ดูเด็กๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะ อาหารน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ อาหารญี่ปุ่นเยอะมากเนาะ เรมีอากินใหญ่เลย
ไปเด็กๆเด็กๆรวมพลังเร็ววางมือรวมพลัง
มาลงมาลงมา
วางมือรวมพลังเร็ววางมือรวมพลังเร็วเร็วเร็วมารวมพลังเร็ว
เร็วเร็ว
ไหนมันเล่นยังไงป๊าป๊า ป๊าป๊าดูดูก่อนลูก
เต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น เมื่อใจ ร้องบอกกับ
ว่า พระเจ้าดี ต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน